สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ นี่คือเลขลาวเด้อพี่น้องเด้อ เลขลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนา แคปหน้าจอเอาเลยครับ แคปหน้าจอเอาเลย ลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับผม ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาแม่นๆ นะครับ โอเคครับผม โอเคครับ ลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้เด้อ ลาวพัฒนาก็มี 967 นะครับ เด่นให้ที่ 9 กับ 6 เด้อ ลาวพัฒนา เด่นสุด 96 97 แล้วก็ 67 นะพี่น้องเนาะ จับคู่มี 60 07 71 18 82 29 93 36 68 20 แล้ว 97 แล้วก็ 31 นะพี่น้องเนาะ เด่นให้ตัววงกลมสีแดงเด้อ 60 07 71 29 93 36 68 แล้วก็ 97 นะพี่น้องเนาะ เอาไปซื้อไปหาเอานะครับพี่น้อง นี่คือลาวพัฒนานะพี่น้องเด้อ ในวงกลมสีแดงแล้วเอาไปซื้อเอาพี่น้อง เน้นให้คือตัววงกลมสีแดงเด้อ ตัวที่วงกลมสีแดงคือตัวเน้นนะครับ โอเคครับ